ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง pronoun นะคะ คือคำสรรพนาม ภาษาฟินที่เขาเรียกว่า pronominit นะคะ ทีนี้คำว่า pronominit หรือสรรพนามภาษาไทยเนี่ย มันแปลว่าอะไร มันก็แปลว่าคำที่เราใช้แทนคำนามชนิดต่างๆนะ คำที่ใช้แทนคำนามชนิดต่างๆ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องพูดคำนามนั้นซ้ำอีกนะคะค่ะ ทีนี้ในภาษาฟินเนี่ย pronominit เนี่ย มันจะแบ่งออกเป็น 7 อย่างด้วยกันนะคะ 7 อย่าง pronominit หรือว่าคำสรรพนามนะคะ อย่างแรกเนี่ย เราจะคุ้นเคยกันมากนะคะ เกี่ยวกับบุรุษสรรพนามนะคะ ภาษาไทยก็บุรุษสรรพนาม พูดตรงนี้อาจจะนึกไม่ออก แต่ถ้าบอกว่า มันคือ ฉัน คุณ เธอ เขา พวกเรา พวกเนี้ย ก็อาจจะเข้าใจกันนะคะ ภาษาฟินเขาเรียกว่า persona pronominit นะคะ ภาษาไทยก็คือบุรุษสรรพนามนะคะ ที่เราจะใช้แทนในการพูดคุยกันนะคะ แทนตัวเราว่าฉัน มินา แทนตัวคนที่เราพูดด้วยว่าซินา แทนคนที่เราพูดถึงคนที่สามเป็นแฮนนะคะ หรือว่าจะแทนพวกเราหลายๆคนก็เมนะคะ พวกนี้ภาษาฟินเขาเรียกว่า persona pronominit นะคะ ก็คือเช่น ซินา มินา pronominit อันที่สองนะคะ ชนิดที่สองของคนฟินนะคะ เขาเรียกว่า demonstrative
Demonstrative
Pronominit นะคะ ภาษาไทยเรานะคะ ก็คือคำที่เราใช้แทนเพื่อที่จะบอกว่าของของนั้นของอันนั้นน่ะมันอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกลนะคะ เอาอีกทีก็คือเป็นคำที่เราใช้แทนคำนามเพื่อที่จะบอกให้ชัดเจนว่าอันนั้นน่ะมันอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกลนะคะ อย่างเช่น นี่นั่นโน่นนะคะ ถ้ายกตัวอย่างอย่างนี้แล้วก็ น่าจะพอนึกออกที่แปลว่านั่นโน่น นี่นะคะ เขาเรียก demonstrative pronominit ก็คือภาษาอังกฤษนี่เขาจะเรียกว่า demonstrate demonstrate ก็แปลว่าการชี้การแสดงนะคะ งั้นก็แสดงว่าสรรพนามนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราใช้ชี้ใช้แสดง คือสิ่งนี้สิ่งนั้นนะคะ ก็คือtämä อันนี้อันนั้น หรือไม่ก็ se คือมันนะคะ Nämä ก็คือมีหลาย ๆ อย่างก็คือไอ้ของพวกนี้เหล่านี้ใช่ไหม nämä ก็คือ this ภาษาอังกฤษนะคะ Nuo ก็คือของเหล่านั้นก็คือ those นะคะ ก็คืออันนี้เป็น pronoun ก็คือ pronominit ชนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะบอกให้ชัดเจนลงไปเลยว่าของหรือว่าสิ่งที่เราจะพูดเนี่ย มันอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกล อยู่ตรงนี้หรือว่าตรงนั้นนะคะ อันที่3นะคะคำสรรพนาม หรือคำที่เราใช้แทนเนี่ย เราจะใช้แทนในประโยคคำถามนะคะ ภาษาฟินเขาเรียกว่า kysymys pronominit นะคะ อีกอย่างหนึ่งเขาก็ใช้คำว่า interrogatiivi ก็คือเป็นคำที่เราใช้แทนเวลาที่มันอยู่ในประโยคคำถามนะคะ อย่างเช่นถ้าภาษาไทยก็ใครอะไรนะคะ ใครอะไร ภาษาฟิน ประโยคที่เราใช้ในคำถามหรือว่าคำสรรพนามที่ใช้ในคำถาม ก็ kuka นะคะ หรือไม่ก็ mitä mikä พวกนี้นะคะ เป็นคำที่เราใช้แทนในประโยคคำถาม ใส่ question mark ไปด้วยก็ได้ kysymysmerkki จะได้รู้ว่ามันคือ kysymys pronominit pronominit อันที่ 4 นะคะ ก็คือคำที่เราใช้แทนคำนามที่มันอยู่ข้างหน้านะคะ ก็อาจจะมี 2 ประโยคนะคะ ประโยคใหญ่ ประโยคเล็ก หรือว่า 2 ประโยคนี้เท่ากัน แต่ก็จะมีคำคำหนึ่งเนี่ยมาเชื่อมนะคะ ซึ่งคำที่มาเชื่อมเนี่ย เราใช้แทนคำที่อยู่ข้างหน้านี้นะคะ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า relative pronominit ภาษาไทยก็คือสรรพนามที่ใช้แทนคำนามที่อยู่ข้างหน้า นะคะ ซึ่งทำหน้าที่เชื่อมประโยคก็คือใช้เชื่อมประโยค relative relative ก็คือแปลว่าเกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งในภาษาอังกฤษก็อาจจะใช้คำว่า who which that พวกนี้นะคะ ก็คือเป็นคำเชื่อม แล้วไอ้คำ who which that นี่ก็คือใช้แทนคำนามที่มันอยู่ในประโยคข้างหน้านะคะ ภาษาฟินก็จะมีตัวอย่างเช่นคำว่า หลายคำคำว่า joka joka mitä นะคะ มีหลายคำ E N E N A ก็คือยานินเอเดเลนก็คือ และอื่นๆอีกมากมายนะคะ mikä mitä ได้หมดนะคะ ที่มันเชื่อมข้างหน้าทีนี้เราก็ต้องไปดูไอ้คำ relative นี่มันมีคำอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ประโยคนี้นะคะ Tämä suklaa on parasta นะคะ ก็คือช็อกโกแลตอันนี้เนี่ย จริงๆ tämä นี่ก็คือเป็น demonstrative pronominit อย่างหนึ่งนะคะ Tämä ก็คือเพื่อที่ให้รู้ว่าช็อกโกแลตอันนี้เลยเนี่ย มัน parasta ทีนี้ทำไมใช้ parasta ล่ะทำไมไม่ใช้ paras นะคะ อันนี้ก็เป็น Partitiivi ใช่ไหม เพราะนั้น คำตรงนี้ subjekti หรือว่าประธานในประโยคเนี่ยเป็น ainesana เป็นสิ่งที่นับไม่ได้เป็นน้ำเป็นน้ำตาล เป็นกาแฟ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เราก็จะต้องใส่ให้เป็น partitiivi ก็คือช็อกโกแลตเนี่ยมันเลิศมากมันดีมากมันอร่อยมากนะคะ ทีนี้ใส่ relatiivi pronominit คำว่า mitä ก็คือ mitä นี่ก็คือจะใช้แทนคำนามที่อยู่ข้างหน้าก็หมายถึงช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตเนี่ยอร่อยมาก นะคะ Mitä koskaan olen maistanut Mitä koskaan olen maistanut ก็คือเท่าที่ฉันเคยชิมมาเลยนะ Koskaan maistanut olen maistanut olen maistanut ก็คือ เคยชิมมาตั้งแต่ ไหนแต่ไรจนมาถึงปัจจุบันก็ใช้ยังชิมอยู่เราก็จะใช้เป็นอันนี้ olen maistanut นะคะก็คือช็อกโกแลตเนี่ยมัน อร่อยมาก ที่อร่อยที่สุดเท่าที่ ฉันเนี่ยได้เคยชิมมาเลยตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้นคำว่า mitä นี้ก็คือใช้แทนช็อกโกแลตนะคะ คืออันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ยกให้ดูคร่าวๆนะคะว่า ไอ้คำที่เขาเรียกว่า relative เนี่ย มันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ก็คือ เหมือนกับเอามา ใช้แทนคำข้างหน้าแทนที่จะ ใส่ suklaata suklaa อีกทีหนึ่งเขาก็ไม่ใส่เขาก็ ใช้คำแทน pronominit อันที่ 5 นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า in ก่อนนะคะ อันที่ 5 เขาเรียกว่า indefinite indefinite pronominit indefinite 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 ก็คือนับไม่ได้ก็คือมันนับไม่ถ้วนบอกไม่แน่นอนก็คือมันไม่รู้จำนวนที่แน่นอนนะคะสรรพนามพวกนี้น่ะ ก็คือเราจะไม่เจาะจง ว่าเป็นใครเป็นอันไหนเป็นชิ้นไหนนะคะอันนี้เขาเรียกว่าไม่เจาะจง ยกตัวอย่างเช่นภาษาไทยก็บางคน ทุกคน นะคะ ภาษาฟินเขาก็ใช้คำว่า โยกุ นะคะไกกิ Molemmat นะคะ พวกนี้เนี่ยก็คือ ที่เรา พูดหรือว่าเอามาใช้ในประโยคเนี่ยก็คือมันจะเป็นคำสรรพนาม หรือเป็นตัวที่เราใช้แทนที่เราไม่เจาะจงนะคะเป็นบางคนเป็นทุกคน ยกตัวอย่างนะคะอาจจะ joku soitti minulle ก็คือใครก็ไม่รู้โทรมาหาฉันเนี่ยเนาะ คือเราไม่รู้ว่าใครเราก็เลยใช้ แทนว่าบางคนมีคนบางคนเนี่ยโทรมาหาฉัน เนาะ joku soitti minulle นะคะ ตัวที่ 6 นะคะ
ตัวที่ 6 นะคะ ตัวที่ 6 ที่ว่าเป็น pronominit
ตัวที่ 6 ที่ว่าเป็น pronominit ภาษาฟินนะคะเขาเรียกว่า
ภาษาฟินนะคะ
reflexive pronominit ก็คือเป็นคำที่เราเน้นนะให้เห็นชัดเจนนะคะ ก็คือเน้นว่า ตัวเองเนี่ย ได้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือ มันแทนตัวเองแล้วก็เน้นย้ำให้ชัดเจน ใช้แทนตัวเองเน้นย้ำให้ชัดเจน นะคะ ภาษาไทยก็จะมีคำว่า ด้วยตัวฉันเอง นะคะถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ myself ก็คือในประโยคนี้อาจจะเน้นย้ำอีกทีว่า I do it ก็คือฉันทำ I do it myself ก็คือฉันน่ะทำมันด้วยตัวเองนะเนี่ยคนอื่นไม่ได้ทำนะคะไอ้คำว่าด้วยตัวเองเนี่ย มันก็คือคำ pronoun ประเภทนี้ค่ะก็คือ reflexive pronominit นะคะ ภาษาฟินนะคะยกตัวอย่างก็คือ Teen tämän puseron itselleni ก็คือ teen tämän puseron itselleni ก็คือฉันเนี่ย ทำเสื้อตัวนี้เนี่ยทำมันเองเลยนะทำให้ตัวเองฉันทำให้ตัวเองนะคะ ทำมันให้ตัวเองเพราะนั้นไอ้ ด้วยตัวเองเนี่ยอ้าว โอเคถูกแล้วก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ย มันก็คือใช้แทนตัวเองนะคะ itselleni pronoun ตัวสุดท้ายนะคะ pronominit ในภาษาฟินตัวที่ 7 นะคะ ก็เรียกว่า เดี๋ยวจะเขียนก่อนนะคะ เพราะมันอ่านออกเสียงค่อนข้างยาก จริงๆ ถ้าให้รู้คำพวกนี้คำเตอร์เมียนี่ก็อาจจะจำไม่ได้ แต่ว่าถ้าเผื่อบอกมาว่ามันคือไอ้ที่เน้นด้วยตัวเองอย่างเงี้ย ก็คืออาจจะรู้ว่าเป็นอะไร Resi ค่ะ ก็คือ reciproci pronominit นะคะ ก็เขาบอกว่ามันคือสรรพนามที่ใช้แสดงความสัมพันธ์ของกันและกันนะคะ ก็คือให้รู้ว่าพวกเขาเนี่ยกระทำกันยังไงนะคะ ภาษาไทยก็คือแสดงความสัมพันธ์กันและกัน ต่อกันอย่างไร ภาษาอังกฤษก็จะเป็น each other นะคะ ก็คือต่อกันและกัน each other ก็คือต่อกันและกัน หรือว่า one another ก็คือแล้วแต่นะคะภาษาฟินนะคะ ยกตัวอย่างภาษาฟินก็คือ missä te tapasitte toisenne ก็คือแปลว่าพวกคุณเนี่ยเจอกัน เจอซึ่งกันและกันเนี่ยที่ไหนนะคะ ไอ้คำว่า toisenne เนี่ยมันเป็น pronominit ชนิดนี้นะคะค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็น pronominit นะคะ ในภาษาฟินนะคะ ในไวยากรณ์ฟิน ภาษา Finnish นะคะ ที่แบ่งออกเป็นแต่ละอย่างนะคะ ก็ตามนี้นะคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็น pronominit ทั้งหมดนะคะ 7 ชนิดนะคะ ของไวยากรณ์ภาษา Finnish นะคะ ว่าแต่ละอย่าง แต่ละอย่าง แต่ละประเภทเนี่ย มันคืออะไร มันหมายความว่าอะไรนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนคงจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะ ถ้าเผื่อมีอะไรก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มานะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าค่ะนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ มอยกะ